สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางนะคะฮานอยของแอดนะคะ ช่องของแอดจะมีฮานอยแอดแล้วก็ฮานอยหลานนะคะปังปุริเย่กันไปเลยนะคะ วันนี้ก็แตกฉ่ำๆเนาะ โอ้สามตัวแตกนะคะ ในรอบเดือนหรือเปล่านะคะ ทุกคนโอ้เม็ดเดียวหายไปเลยนะคะ เม็ดเดียวไม่แตกเลยมาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอค่ะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ ช่องของแอดนะคะ แนวทางของแอดแล้วก็ของร้านฮานอยนี่ลงทุกวันนะคะ เพราะเจ้าของช่องชอบมากนะคะ มีคนเบิงบ่มีคนเบิงกระสางลงในแค่ YouTube ช่องเดียวนะคะ ไม่มีกลุ่มไม่มีเพจไม่มีไลน์ไม่มีใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เห็นด้วยกันหมดนี่แหละค่ะ ทั้งร้อยเลขก็อยู่ด้วยกันหมดนี่แหละค่ะ ไม่มีใครเห็นเยอะกว่าใครน้อยกว่าใครนะคะ ทุกคน เห็นด้วยกันหมดนะคะ ไม่มีลงในนี้นะคะ แค่นี้ลงในนั้นแค่นั้นนะคะ เออ ลองดูนะคะ ทุกคนชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะแนวทางเนาะเป็นแนวทางเน้นระย้ำเด้อเพราะว่าแอดก็ไม่ได้เป็นเซียนเป็นอะไรนะคะ ทุกคนไม่ได้เน้นแบบโอ้ยโปะเชโปะเชให้ขนาดนั้นนะคะ ร้อยเลขพันเลขเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ถ้าชอบก็จัดนะคะ แต่ถ้าแบบว่าชอบแบบเน้นๆนะคะ ก็ลองดูอาจารย์ที่ท่านแม่นๆเนาะเอออาจารย์ที่ท่านแม่นๆที่เพิ่นเน้นให้นะคะ เพราะว่าแอดก็ให้ดูแนวทางฟรีนะคะ แนวทางฟรีนะคะ <laughs> มันก็หลายตัวเนี่ยเนาะโอ้ถ้าไปถ้าไปเปิดห้องนะคะ แล้วแนวทางขนาดนี้เขาสิบ่ปล่อยหัวแอดบ่ค่ะ <laughs> วาย เฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะ หัวสมองบ่ดีค่ะ เอานี่ละค่ะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยติดค่อยตามนะคะ โอ้ย ขากล่องข่อยก็คือหักระบาดนี่สงสัยสิสลองบ่ เอามาดูนะคะ แนวทางแอดเข้าอะไรบ้างนะคะ แตกเลยนะคะหน่อยพิเศษนะคะ สวยงามพระรามแปดนะคะสี่ศูนย์หกนะคะ แตกเลยนะคะ ได้โต๊ดกันไปนะคะ หลักร้อยของเราไม่เข้านะคะ วันนี้หลักร้อยตายแอดแลดเลยค่ะเก้าศูนย์หนึ่งถือว่าเดินดีอยู่นะคะเก้าศูนย์หนึ่งมีศูนย์หนึ่งมาศูนย์สอง มาศูนย์สองมาศูนย์สามโอ้ยแอดเหลือเงินเหลืองอหวยค่ะว่าทำไมมันเฉียดมันสุยอย่างสีเนาะกระดักกระโดดเนาะค่ะเนาะนี่หกเจ็ดเก้าเจ็ดมาจริงๆนะคะ จับหกเจ็ดเก้าเจ็ดได้นะคะ มันออกศูนย์เก้าเจ็ดเนาะนู่นนะคะห้าเจ็ดโอ้ยมากระหน่ำเลยนะคะเจ็ดมันตามตูดเราเนาะทุกคนเนาะ มันตามตูดไอ้นะคะ อันนี้มันจะตามตูดไปวันเสาร์ไหมนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่น่ากลัวนะคะ พินิจพิจารณานะคะ ใครว่างๆนะคะ ก็แวะเข้ามารับชมรับฟังแนวทางเลยนะคะ แนวทางเสาร์อาทิตย์นะคะ รัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็เจอกันไลฟ์สดนะคะ วันอาทิตย์นะคะ เราก็จะมาโซกันนะคะ วันเสาร์บ่ว่างวันเสาร์สีนอนค่ะ <laughs> นอยกิจเข้าไปที่หนึ่งโว้ยสี่นอยแตกค่ะทุกคนเย่ ดีใจนะคะ ในรอบสามปีนะคะ <laughs> จนบางทีมันก็เข้ายากนะคะนอยแยกทุกคนลองดูเด้อหนึ่งสองนะคะนอยกิจหนึ่งสองนอยพิเศษหกเจ็ดนอยปกติหกเจ็ดนะคะนอยปกติเข้าไปที่หกเนาะโอ้หกมาดีนะคะนอยพิเศษหกนะคะนอยนอยกิจหนึ่งนะคะนอย วี ไอ พี เมาส์ค่ะห้าหกนะคะ ทุกคนโอ้เด้งดึงดังดึงดังเลยเข้าตัวเน้นทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวเลขอาจจะเยอะที่จริงมันก็เยอะจริงๆนั่นแหละค่ะ <laughs> ลองดูค่ะ ถ้าตามสูตรมันก็ให้ตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าหกกับเก้าปัญหาโลกแตกนะคะ เราก็ต้องกลับหัวนะคะ ต้องกลับหัวเอาค่ะ เอ้านี่เนี่ยหนึ่งหกห้าหนึ่งหกนี่แตกหน่อยสาโอ้ข่อยแตกสองหน่อยบ่ได้เดี๋ยวก็ต้องเขียนเลย นานๆแตกทีตัวเน้นเลยได้นี่ห้าหนึ่งหกนี่ สามัคคีป๊าดแตกสองตัวแตกสามตัวสามตัวแตกสองหน่อย อ่ะ แตกเข้าไปค่ะ เฮ้ยมันแตกรัฐบาลไทยแนวนี้เนี่ยนะเนาะอันนี้นะคะ ทุกคนนี่เนาะเก้าหกโบมาเฮ้ยเก้าหกย้ำอยู่สองครั้งสามครั้งโบมานะคะ มาแล้วนะคะ อันนี้นะคะตามจนจุกนะคะ เอฟ ซี ว่ากว่าจะมานะคะ บางท่านก็ตามเด้บางท่านก็ตามเลขถูกตามตามห้วยเขามีแฟนคลับเขาเด้อเลขถูกใบยศิวาเด้อจ้ะ ว่าบ่ได้เด้อวันนี้ก็แตกไปนะคะ เลขธูปของเรานะคะหกแปดนะคะ เอาเขียนเนี่ยเลขธูปแตกว่าสั่น ว้ายบ่ได้ได้เลขธูปแตกค่ะธูปแตกเนาะ ธูปหมายถึงว่าธูปที่จุดวันนี้นะคะ ที่มันได้แปดแปดเก้าเนาะแปดแปดเก้าแปดแปดหกนะคะ เราก็นักอันนี้นะคะ เราก็กลับหัวเอานะคะ กลับหัวเอาค่ะทุกคน เอาลองดูเด้อค่ะพินิจพิจารณากันดูช่องแอดนี่จะหลากหลายแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยลาวพัฒนาฮานอยนะคะ มีทุกแนวทางแอดลงให้ทุกแนวทางเลยนะคะ บางท่านบอกไม่เห็นแอดไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ทุกคนแอดไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรบางท่านบอกว่าไม่เห็นแนวทางนะคะ ก็ลองเลื่อนดูนะคะ เอฟ ซี เข้าเป็นไหมเนาะเข้าไปที่พิมพ์เอ่อกดชื่อคำว่าปุ๋ยปุ๋ยพารวยใช่ไหมมันก็จะมีคลิปเรียงขึ้นมาเลยนะคะ ต้องต้องเข้าไปดูแบบนั้นค่ะ ถ้าแบบเราเลื่อนดูแบบไอ้นี่มันมันจะไม่เห็นนะคะ เราต้องกดเข้าไปชื่อช่องค่ะ แล้วก็เข้าไปหน้าช่องนะคะ แล้วมันก็จะเห็นคลิปเรียงขึ้นมาเลยนะคะ แบบนั้นนะคะจะเห็นทุกคลิปนะคะ เพราะว่าแอดบางทีแอดลงกระหน่ำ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  เอา เอฟ ซี ว่าลงโลดแอดว่าสั่นพร้อมรับข้อมูลแอดก็ลงแล้วเนาะแอดซื้อค่ะ กระหน่ำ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 บางทีแอดกลัวแอดหลับนะคะแอดก็กระหน่ำลงนะคะ ทุกคน เอามาดูกันนะคะ แนวทางของวันเสาร์นะคะ ไปได้บ่เนาะข่อยวันเสาร์นะคะ อันเม็ดเดียวแอดเนี่ยได้สิแตกกูสามสองอีกแล้วนะคะ ทุกคนสามสอง สองสามสี่นะคะ กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะ วันเสาร์ที่สิบสี่นะคะสิบสี่สิบห้าสิบหกโอ้รัฐบาลไทยสิออกแล้วเนาะฮานอยรวมนะคะสองสามสี่นะคะสองสองสองหนึ่งสองศูนย์นะคะสามสองสามหนึ่งสามศูนย์นะคะสี่สองสี่หนึ่งสี่ศูนย์นะคะ ทุกคนเม็ดเดียวให้ไปที่สามสี่นะคะ กันศูนย์หนึ่งค่ะศูนย์หนึ่งเอามาจากตรงนี้นะคะ กันศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์เก้าก็หาจับในเน็ตตารางนี่แหละค่ะศูนย์หกศูนย์เก้าหกสองหกแปดนะคะเออแอดก็หาจับมาแต่ใส่บุค่ะ พวกนี้นะคะตามสูตรนะคะ พวกนี้ตามสูตรนะคะ อันนี้เราเอามาจากตัวเด่นนะคะ ที่เหลือก็ตามใจฉันบ้างหาจับเอาในนี้บ้างนะคะ ทุกคนเนาะสองสี่หนึ่งนะคะสามศูนย์หกเก้านะคะสองสี่หนึ่งสามศูนย์หกเก้าหวยโบเมนสามหกสามเก้าสี่ตามตูดหมดละเฮ้ย เอ่อสองสามสี่นะคะสองสามสองสองหนึ่งสี่สองหนึ่งสองนะคะศูนย์สามสี่ศูนย์สามสองศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสองอันนี้คือแนวทางนะคะน้อยอีกน้อยกิจให้ไปที่หกเจ็ดนะคะน้อยพิเศษห้าหกน้อยปกติสามสี่น้อย วี ไอ พี หนึ่งสองน้อยกาชาติสองสามน้อยพัฒนาศูนย์หนึ่งนะคะน้อยเอ่อหลักร้อยนะคะศูนย์หนึ่งสองนะคะเอาสองสามมันคือเน่นคือย่ำแท้ มันสิออกสองสามนี่ละมืออื่นนี่ค่ะสองสามนะคะสี่สองนะคะ หวยเลขทำมาหากินแอดทั้งนั้นตัวนี้สามสี่เอาขึ้นเม็ดเดียวแล้วนะคะไม่ได้เอาสองสามขึ้นนะคะหวยแอดคือบอกเอาสองสามขึ้นวะ เออก็สามสี่มันอยู่ริมนี้พอดีนะคะใกล้มือดีนะคะ เอาลองดูนะคะอันนี้เป็นแนวทางของแอดนะคะแล้วก็จะมีแนวทางของหลานนะคะมีแนวทางของแอดแนวทางของหลานเด้อชอบของแอดจัดของแอดชอบของหลานจัดของหลานลงให้ทุกวันนะคะของแอดกับของหลานนะคะลงให้ทุกวันเลยค่ะทุกคนนะคะฮานอยนี่ลงให้ทุกวันไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้นะคะไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้นะคะได้ทุกวันแต่บางครั้งนะคะคอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะคะคอมเมนต์ที่ เอฟ ซี คอมเมนต์นะคะแอดไม่เห็นนะคะต้องไปดูในสตูดิโออะไรบางครั้งแอดก็ไม่ได้เข้าไปดูนะคะไม่ได้เข้าไปดูไม่ได้เข้าไปตอบไม่เห็นเอ่อไม่เห็นข้อความใครนะคะแอดก็ขออภัยเด้อจ้ะเพราะบางทีมันไม่ได้ขึ้นให้แอดเห็นตลอดนะคะไม่ใช่ว่ามองผ่านในบางท่านเอ้าทำไมตอบของคนนี้ถึงไม่ตอบของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอดมองไม่เห็นค่ะแอดมองไม่เห็นแต่ว่าเออในในพื้นที่ของ YouTube อ่ะมันอาจจะขึ้นจำนวนอยู่นะคะมันอาจจะขึ้นจำนวนที่เราคอมเมนต์นะคะแต่ว่าแอดไม่เห็นนะคะ <laughs> มันเห็นเห็นแต่มันขึ้นจำนวนนะคะแต่ว่าไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เห็นตัวหนังสือค่ะเป็นเด้อค่ะเป็นเด้อเพราะว่ามันใช้กันเยอะเนาะใช้กันเยอะทั่วโลกนะคะมันก็สิมาเห็นมันก็บ่แม่นเนาะมันบ่แม่นแอดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะถ้าเห็นก็ตอบนะคะเดี๋ยวสิน้อยใจเด้อ เอฟ ซี <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนขอให้โชคดีสวัสดีจ้า